ก็จะเจ๊ทิพย์นี่ก็แต่จ้ะ ใบ20รอกใบ พอได้กินนุ่มสัก20เสียค่ารถสัก20ได้เอาไป20นี้กินนุ่ม20นี้เสียค่ารถครับ อ๋อเดี๋ยวกับท่านอาจารย์เนี่ยใส่มัวมาแดงไม่รู้ใบไหนเสียค่ารถแล้วอ้าวเหมือนกันเนาะ นายเตียงใจเย็นตีได้จึก ผมตีได้จึกเลยกวนไปบิณฑบาต แต่ใจผมมีเหล่าไอ้กว้างว่านั่งกันมาใจที่วัด ยกขึ้นว่าเจ้าก็ไปยืนบาตร ก็พอไปตึงปั๊บกัน ไปแคบๆนี่วันเปิ้ลเลย ยืนบ้านแหลกควายพัวหนังหลับเม็ดปลาอยู่ที่บ้าน ทีนี้เมียป้าข้าวมาหน้าบ้านนี่ใช่บ้าน พ่อตำตายเปิดบาตรผม ดังเวียว คอยคนยิง เมียเจ้าบ้านกับตัวก้าวล้นจากมือเลยปลาปี้ปลาเปรตว่าพ่อออกปลากันปี้ปนันควันให้ตาย ใช่เห็นพวกเปิดวอนเปิดบาทแกก็ตายต้องได้ยิกควัน ไม่ใช่ได้หนุ่งบงไป พอเปิดวอนกำยืนดำอยู่ใต้บาทนั่นนะ ห้าเชิญนะกันนั้นครับ แล้วไม่ใจเล่นตีวะเนอะ บ้ากันแต่เอง เกที่พอได้เกที่ เหี่ยวได้กาตากันปืนยังไง กาตาป้องกันปืนกับ เพื่อก็ให้ตันบุญช่วยสัก อีกกันนิดหนึ่ง กาตาป้องกันปืนกับว่าตามนะ ร้อย พุทธังกันปืนพุทธังกันปืน ลมนี่กำปัดปืนได้ พุทธังกันปืนตัมมังกันปืนตัมมังกันปืนจังกังกันปืนจัง ยังแล้วอ่ะจ้ะ มันคนละจังกังอะไรกับกองเธอ จังกังกันปืนถ้ามันยิงกูยืนถ้ามันยิงกูยืนลูกปืนไม่ถูลูกปืนไม่ถูไม่ถูนี่คือไม่ระเบิดใช่ไหมก็อยากถู ถูกับระเบิดแม่งเดียวนะถ้ามันยิงกูยืนลูกปืนไม่ถูถ้ามันยิงกูไม่อยู่ถ้ามันยิงกูไม่อยู่ ก็ไม่ถูแต่ลูกปืนก็ไม่ถูแต่ลูกปืน ลองตองแลที่ พุทธังตัมมังจังกัง ไอ้พวกนี้กันปืน อ๋ออยากขี้คานแหละ ก้องก้อยก็ก้อยกันก็ไม่ใช่พุทธังตัมมังจังกังแหละพวกนี้กันปืน โอ้ย พุทธังกันปืนตัมมังกันปืนจังกังกันปืนถ้ามันยิงกูยืน ลูกปืนไม่ถูถ้ามันยิงกูไม่โยกลายไปถูแต่กูยืนอ้าว ผมตายแล้วนะ เอา พุทธังกันปืนธัมมังกันปืนสังฆังกันปืนถ้ามันยิงแต่อื่นแต่กูยืนกับตู ถ้ามันยิงกูไม่อยู่ก็ไปตูแต่กู ตายเป็นหมด แต่ได้พ้นไหมกับอาจารย์กาตานี้รับรองได้พ้นทำใจเธอป้าไปยิงกับใคร ให้จัดจูป้าหลกชุนมาสักเส้นนัดก็ไม่หวา ถ้ายิงตรงเธอเหลือถูไม่เกิน10 นัด อ๋อรับไปได้นะอาจารย์ เอาดังพี่ได้ผมตรงนัดก็เวอตายแล้วไปก่อนนะอาจารย์ อ๋อเดี๋ยว ตอนนี้เอากาตาผมกลวยมา ยังกันแล้วครับผมมากลวยทุกเร็วจับร่วนจับรายมาเอาเตะผมเยอะ เตอเอามาเตะน้อยผม หลวงพ่อให้มาในลองหวานเลยที่ พุทธังทุกธัมมังทุกสังฆังทุกผมวันนี้ก็ให้กลวยทุก